ตื่นกันแล้วเหรอหลาน เมื่อคืน หลับนอน เอ้ย นอนหลับกันสบายไหม
หลับสบายดีครับคุณย่า
แล้วหลับกันไปกี่ยก เอ้ย นอนกันกี่ทุ่มล่ะ
จำไม่ได้อะค่ะ คือ เมื่อคืนเรา เพลียกันมากเลยอะค่ะ
ก็คงจะแปลกท่า เอ้ย แปลกที่ ก็เลยหลับไม่ค่อยสนิท เอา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 ทานข้าวกันเถอะ วันนี้มีต้มเครื่องในด้วยนะ ใส่ตับ ตับตับ ตับตับ ตับ ตับ ตับด้วยนะ
คุณแม่คะ ถ้าจะพูดขนาดนี้ก็ถามตรงๆไปเลยดีกว่าไหมคะว่าเมื่อคืนชาวีกับอารยาได้เสียเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
ตาย ดูดูดูสิคะ ทำหน้าอย่างกับนึกภาพเหตุการณ์ได้เสียเมื่อคืนขึ้นมาพร้อมๆกันอย่างนั้นล่ะ
ชลลี่ก็บอกไปแล้วไง ว่าพวกเราเพลียก็เลยนอนเลย
เอ๊ะชาวีหัวนายไปโดนอะไรมา เหมือนถูกของแข็งฟาดด้วยความหวาดกลัว
พอดีฉันเมาน่ะ ก็เลยเดินซุ่มซ่ามไปชนโคมไฟแตก
ตรงแถวๆต้นคอมีรอยบาด คล้ายกับโดน คนเอากรอบรูปฟาดเพื่อป้องกันตัว
ไอ้แม่นี่เป็นหมอชลโฮมวะ
เดี๋ยวนะคะ หรือว่าเสียงข้าวของแตกโพล้งเพลงเมื่อคืนฉันได้ยินเนี่ยมันดังมาจากห้องพี่ชาวี พี่ชาวีกับอารยาทำอะไรกันนั้นเหรอคะ
พี่เปิดบิ๊กซีนีมาทิ้งไว้อะเมื่อคืนเขาริกคนมหากาฬมาฉาย
เมื่อคืนบิ๊กซีนีมาฉายหนังเงียบของชาลีชาปลิน พี่ชาวีโกหก
จะหนังอะไรก็ช่างเหอะหนังเดียวที่น้องต้องห่วงคือหนังหน้าตัวเองชลลี่ ผมจะบอกครั้งสุดท้ายนะครับ ผมกับภรรยาเราเพลียกันมาก เราก็เลยเข้านอนเลยจบนะครับ